สวัสดีค่ะทุกคนชาวไทยทุกท่านด้วยอยู่กับพี่เองน้ำตาลนั่นเองโอ้ยอย่าบาง ก็คือวันนี้ เราจะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองใน map map อะไร map อะไรก็ช่างเถอะ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเป็นพี่เลี้ยงเด็กตัวเฮียเลย โอเคพี่ไปจองบ้านมาแล้วอ่ะไปบ้านพี่กัน ส่วนเด็กเฮียนี่ไอเด็กเวร ไอเด็กวีน นี่คือบ้านของพี่นี่ แคบเฮา แปลภาษาว่าพี่ บ้านเลี้ยงเด็กที่ยากจน แต่ไม่มีเด็กสักคนเลย แต่ไม่เป็นไรพี่ก็อยู่เป็นสุขนานมากได้มีคนมาปล้นบ้านพี่ไอเด็กตัวดำนั่นแหละไอเด็กวีนกูเกลียดมึง <sighs> ที่ควรจะทำยังไง โอเควันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตเป็นพี่เลี้ยงเด็กนั่นเอง <laughs> ตื่นเต้นมาก มีใครจะมาฝากเด็กด้วยหรอปะ ฮัลโหล พี่เกมมี่ ถ้าใครอยากลองเล่นนะก็คือไม่ต้องให้พี่มาทำให้เลย พี่ทำไม่เป็นทำไม่เป็นพี่ทำไม่เป็น พี่ทำไม่เป็นให้พี่เค้กข้างบ้านนู่น ให้พี่เค้ก ทำให้เถอะ พี่ไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้ง10 ปีแล้ว ถึงมาก ทุกคนน่าจะคิดถึงกันนานมากที่พี่ไม่ได้ทำคลิป น่าจะคิดถึงกันนานมากเลยนะเกม Roblox อ่ะ คิดถึงกันนานปะ ถ้ามีคนคิดถึงไม่ได้ ถ้ามีคนคิดถึงไม่ได้ที่แบบว่าไม่ได้เล่น Roblox อ่ะก็คอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยว ก่อนเราจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ Let's go ไปกันเลย พี่คิดว่าหมอนนี้มันจะได้ปะเดี๋ยวนี้มานานแล้ว เดี๋ยวบ้าน พี่อยากได้ Robux กว่าก็คืออันนี้ไม่ใช่พี่ซื้อมานะ พี่แต่งตัวเอง น่าใครน่าจะรู้กันแหละ รู้ไหมว่าทำไมมีปืนกูจะดีอีเยกเวนนั่น ขอแค่มึงออกมาจากบ้านกูไม่ใหญ่ มึงออก ไอ้ผัดทนไอ้สมอง เวน นี่คืออ๋ออันที่ซื้อ สามารถซื้อสี สามารถซื้อรถ สามารถซื้อกลางน้ำ สามารถซื้อม้า สามารถซื้อหน้าตา สามารถซื้อเพชร สามารถซื้อทำให้ไฟไหม้ สามารถปลดล็อกดาวน์ได้ สามารถฟังเสียง สามารถเปิด สามารถเอาสีได้ สามารถเอาสีได้ สามารถปรับเวลาได้ร้อย 100 สุดยอด แต่พี่ซื้ออะไรไม่ได้เลย เพราะว่าพี่ไม่มี Robux เราจะเริ่มจากที่ไหนดีทุกคน เราจะเริ่มจากที่ไหนดี ใครเป็นวะ สำหรับแค่นี้ก่อนนะ ขอแค่นี้ก่อน คราวหน้าค่อยมาอัดใหม่